เอาแล้วบอก <laughs> เอาตู้กลับบ้านไปเลย 2.5 ล้านทุกคนห้ามแอบดูนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนเอาใหม่ แต่อันนี้คือ ทำยัง ไม่เจ็บเลยนะคะ คือบริการดีมากๆ แล้วก็คุยกันเองเป็น friendly มากๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่ในช่อง Chouxcream นะคะ วันนี้นะคะเปเปอร์จะพาทุกคนไปรู้จักกับร้านเลเซอร์ดีๆนะคะ ที่มีแต่คนบอกต่อกันมาว่าไป10 คนก็บอก10 คนเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เจ็บ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเปเปอร์ก็มาถึงแล้วนะคะ และที่เราอยู่กันในวันนี้นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะกังนัมคลินิกนะคะ วันนี้นะคะเปเปอร์มาอยู่ที่สาขาเซ็นทรัลพระราม3นั่นเองจริงๆเขามีหลายสาขามากๆเลยเนาะก็ถ้าพูดถึงเรื่องเลเซอร์เนี่ยก็ต้องที่นี่เท่านั้นเขามีเลเซอร์ทุกสัดส่วนไม่ว่าจะเป็นหนวดแขน ขาหน้าแข้งหรือว่าจะเป็นส่วน บิกินี่เขาก็มีนะคะ ที่นี่เนี่ยเปเปอร์ก็เห็นคนทำเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าบริการของที่นี่เขามีอะไรกันบ้างค่ะ โอเคมาคุยกับคุณพี่เขาหน่อยดีกว่านะคะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
โนค่ะ
พี่เปียโน นะคะ พี่เปียโนคะวันนี้เนี่ยเปเปอร์จะมาทำเลเซอร์ค่ะ เป็นเลเซอร์ บิกินี่หลักๆก็จะเป็นบิกินี่แต่ว่าอาจจะขอแบบแยบๆแขนนิดหน่อยอะไรแบบนี้ค่ะ
ได้เลยค่ะ
เครื่องของตัวนี้มันดีกว่าที่อื่นอะไรยังไงบ้างคะคุณพี่คะ
ตัวนี้นะคะจะของเราจะเป็นตัวรองเท้า NYAG เลยนะคะตัวนี้จะเป็น
อือหือ
signature ของกังนัมคลินิกเลยที่จะดีกว่าพวกตัว IPL นะคะหรือว่าไดโอดหรือว่า YAG ที่เป็นรุ่นก่อนหน้านี้ค่ะที่เขาเป็นเพียงชะลอการเกิดรากขนเท่านั้นตัวนี้จะเป็นเลนส์โฟกัสที่แบบจำเพาะเจาะจงกับบริเวณรากขนเลยทำให้รากขนหลุดออกแบบถาวร
อ่า
นะคะซึ่งตัวนี้มันจะเป็นการชะลอการเกิดรากขนไม่ได้กำจัดขนแบบถาวรนะคะคือตัว
อืม
IPL นะคะตัวนี้ขณะทำก็จะไม่รู้สึกเจ็บมากเพราะเรามีตัวเครื่องเป่าลมเย็นด้วย
อ่า อ่าโอเคก็คือแบบลดความเจ็บได้นิดนึงเนาะอันนี้เขาก็จะมีให้ดูเลยนะคะทุกคนมาดูใกล้ๆว่าแบบ
ใช่ ได้นิดนึงค่ะ
อ่ะอันนี้ก็คือ IPL ก็จะได้แบบ feel แบบต้นๆแต่ว่าตัวของรองเท้า NDX ของที่กังนัมเนี่ยก็คือจะลึกถึงแบบสุดใจเลยเนาะ
ใช่
แล้วก็จะชะลอการเกิดขนใหม่ให้ช้าลงก็คือทำให้วงจรของเส้นขนเราเนี่ยเกิดขึ้นได้ช้าลงนะคะโอเค ประมาณนี้เอาแล้วก็ตู้น้ำนะคะ อันนี้ก็คือใครมาทานที่กังนัมคลินิกนะคะ สามารถหยิบทานได้ฟรีเลยนะคะ เอาน้ำกลับบ้านได้แต่ตู้เอากลับบ้านไม่ได้นะคะ ฮัลโหล อันนี้นะคะก็อยู่กับพี่ปุ้ยนะคะ วันนี้พี่ปุ้ยก็จะเป็นคนมาดูแล เรื่องของบิกินี่ของเรา แล้วก็ ตัวแขนนะคะ พี่ปุ้ยทำมาเยอะไหมคะ
ก็ทำมาเยอะแล้วค่ะ
ชินแล้วใช่ไหม ไม่เขินเนาะแต่ดูเขินมากตอนนี้
ไม่เคย
ดูเขินมาก เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าที่นี่แบบทนได้ไหม
อืม
เพราะว่าหนูเป็นคนไม่แปะยาชาอยู่แล้ว เพราะว่ามันเสียเวลา
ค่ะ อ๋อ
หนูเป็นคนมั่นคือไม่แปะเลย
อ๋อ
แต่ว่าที่นี่มีลมเย็นช่วยเนาะก็คือโอเคได้
มีค่ะ
ไม่เจ็บเลยแก ฉันไม่เจ็บเลย บอกเลยนี่ทำยังอะไรอย่างเงี้ย
ข้างนึงนะ
ฟังผ่าน เยี่ยแต่ตัวนี้ช่วยเรื่องขาวใสด้วยไหม
มีค่ะเอาใส่ใช่ค่ะ
มีด้วย ยิงสลับได้
ใช่ค่ะ
เห็นไหมล่ะ ไม่มีขนแล้วก็ต้องขาวใสแล้วถ้าไม่มีขนแล้วแบบรักแร้คล้ำอย่างนี้มันก็ไม่สวยเนาะ
ใช่แต่
พอไม่มีขนแล้วมันดูแบบขาวใสขึ้นด้วยเนาะ
ใช่ค่ะต้องเป็นค่ะ
ผิวดูเนียนขึ้นมากเลยอ่ะทุกคน เยี่ยม
เริ่มนะคะ
แล้วเราหรอคุณพี่มีผ้าอะไรฝากไหมเดี๋ยวกล้องมันเห็นไง
ค่ะ อ๋อ
ห้ามแอบดูนะคะทุกคน ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นไม่เห็น
มันจะกระบุ๋ยนะ ไม่ใช่จะกระจีมันจะกระบุ๋ยมันเป็น
จะคือ
feel อู้ยอ่ะทุกคน2.5 ล้านทุกคน แล้วที่สำคัญคือราคาต่อครั้งที่มันทำคือถูกมากนะ เครื่อง2 ล้านแต่เขาคิดราคาหลักร้อยอะจักรแลอะ เลิศอันนี้จะเป็นยิงขาวใสนะคะ
ค่ะ
อันนี้ยิบยิบ
เป็นยังไง
ยิบยิบ
อ่า
ความเจ็บประมาณ3-4เต็ม10อะไรอย่างเงี้ยคือแบบถ้าเป็นเลเซอร์สมัยก่อนอะความเจ็บมันจะเหมือนโดนต่อยอะ
อืม อ๋อ
เหมือนโดนดีดแรงๆอะเหมือนใช้หมัดดีดอะแต่ว่าอันนี้จะเป็น feel แบบใช้เล็บจิ้ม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  มดกัดเจ็บกว่าจริง
อืม เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ปุ้ยน่ารักมากดูแลดีมากเลยนะคะต่อไปนี้ถ้าหนูมาสาขาพระรามสามก็คือต้อง
ค่ะ
request พี่ปุ้ยแล้วเพราะว่าให้พี่ปุ้ยเห็นแค่คนเดียวถ้ามันเห็นทั้งสาขามันไม่ได้ ขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะ
เสร็จแล้ว ไม่เจ็บเลยคือแบบตอนแรกคิดว่าจะเจ็บกว่านี้มาก เพราะว่าส่วนตัวเคยเลเซอร์ขนบิกินี่มานะคะ ซึ่งเจ็บแบบ คือกำแพง แต่อันนี้คือ ทำยัง <laughs> ไม่เจ็บเลยนะคะ แล้วก็พี่ปุ้ยที่ทำให้เปอร์เนี่ยคือบริการดีมากๆ แล้วก็คุยกันเองเป็น friendly มากๆนะคะอ่ะมาแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันข้างหน้าเนาะเดี๋ยวมีโปรโมชั่นมาฝากด้วยค่ะทุกคน โอเคค่ะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ไม่ถือว่าไม่เจ็บมากตรงแขนอะให้แบบความเจ็บคือ0เต็ม10เลยนะคะ แต่ว่าถ้าตรงส่วนบิกินี่ข้างล่างเนี่ยให้ประมาณ3แบบ feel อาจจะมีแบบช็อตช็อตบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้ช็อตแรงอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ได้ทำขาวใสไปด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะคะเปเปอร์มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากนะคะ จากกังนัมคลินิกนะคะ เพียงแค่ add ไลน์ at ตรงนี้นะคะ @GANGNAMCLINIC นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ก็ได้รับเลเซอร์รักแร้ฟรีนะคะ มูลค่า 699 บาทค่ะ ไปเลยลองมาทำก่อน ให้ลองก่อน 1 ครั้ง feel นะ ถ้าดีก็มาทำต่อ แต่ว่าครั้งต่อไปจ่ายตังค์เองแล้วนะคะสำหรับลูกค้าใหม่เท่านั้นนะคะ ทุกคนก็สำหรับวันนี้เปเปอร์ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ